กรรมที่ทำให้เป็นนักเขียนเก่ง ถาม ถ้าหากอยากเป็นนักเขียนที่มีความสามารถเรียงร้อยถ้อยคำให้กระชับสวยงาม อ่านแล้วเข้าใจง่าย จะต้องฝึกฝนหรือทำกรรมอย่างไรครับ ตอบ เริ่มจากมโนกรรมก่อนครับ ขณะเขียนต้องคิดทุกประโยคว่าทำอย่างไรจะให้เข้าใจง่ายที่สุด น่าสนใจที่สุด โรงเรียนนักเขียนที่ดีที่สุดน่าจะได้แก่ชีวิตประจำวัน หลายครั้งที่ประโยคดีๆเกิดขึ้นในหัวขณะเกิดการกระทบกระทั่งกันระหว่างตัวคุณกับโลกภายนอก ตรงนั้นก็เอามาเขียนได้เลยตรงๆ แต่หลายครั้งคุณเกิดความรู้สึกประทับใจทว่าบรรยายเป็นคำพูดไม่ถูก ตรงนั้นก็ต้องฝึกที่จะกลั่นมันออกมาเป็นคำพูดและบันทึกลงไปเนียนๆ ขอให้จำไว้ว่าคุณจะได้ประโยคคำพูดกินใจ ชื่อบทความน่าสนใจ หรือชื่อหนังสือสะดุดตาที่สุดจากเรื่องราวกระทบตัวระหว่างวัน ไม่มีทางหาได้จากการนั่งใช้จินตนาการอยู่ที่โต๊ะเขียนหนังสือเลย ด้วยนิสัยนึกได้แล้วค่อยจด คุณจะพบว่าตัวเองอยู่กับงานเขียนทั้งวันได้โดยไม่ต้องเหนื่อยเฟ้นหาคำจากสมองที่ว่างกลวง เพราะชีวิตประจำวันนั่นเองจะเป็นที่มาเป็นตัวบันดาลคำที่คุณจะเขียน เมื่อมานั่งที่โต๊ะเขียนหนังสือก็แค่เรียบเรียงให้เกิดเนื้อหาเริ่มต้นดำเนินไปและจบลงอย่างเรียบร้อย สอดคล้องกับไอเดียระหว่างวันเท่านั้น สมัยก่อนสมุดโน้ตเล่มเล็กกับปากกาหนึ่งด้ามจึงเป็นอุปกรณ์หากินสำคัญที่สุดสำหรับนักเขียน หากไม่พกติดตัวไปไหนมาไหนอาจเป็นความผิดขั้นอุกฤษ และจะสำนึกได้ต่อเมื่อการออกนอกบ้านครั้งหนึ่งหนึ่ง เกิดไอเดียเด็ดแล้วไม่สามารถทรงจำไว้หรือจำได้ไม่ครบถ้วน สมัยนี้ไม่จำเป็นต้องขยันพกสมุดกับปากกาให้รุงรัง เพราะโทรศัพท์มือถือ กลายเป็นอะไรที่รวมเอาทุกอุปกรณ์สำคัญไว้ในหนึ่งเดียว ถ้าคุณมีโทรศัพท์ชนิดบันทึกเสียงได้ ก็ใช้มันให้เป็นประโยชน์เต็มที่เถอะครับ เมื่อใดก็ตามที่ประโยคคำพูดดีๆผ่านแวบขึ้นมาในหัว อาจจะขณะว่างหรือขณะกระทบเหตุการณ์ที่ก่อให้เกิดความรู้สึกแรงๆ จงบันทึกมันลงไป หาวิธีอธิบาย หรือหัดเลือกคำให้เหมาะเจาะที่สุด ฟังแล้วเข้าใจทันที ตีกรอบไว้ด้วยว่าต้องสั้น ถ้าให้ดีที่สุดคือ จบความในประโยคเดียว หรือให้ยาวที่สุด อย่าเกินสามประโยค เยี่ยมกว่านั้นคืออาศัยลูกขยัน พอบันทึกเสร็จก็คิดซ้ำ ว่ามีมุมมองไหนอธิบายเรื่องเดียวกันให้น่าสนใจมากขึ้นได้ไหม อย่าตำหนิตัวเองถ้าคุณมีความไม่พอใจในงานของตัวเองสูงมาก กลับไปอ่านแล้วไม่เคยรู้สึกพอใจ จะต้องเห็นจุดบกพร่องที่ต้องแก้เสมอ เพราะไม่ว่าจะเขียนได้ดีเพียงใด คุณจะพบว่าตัวเองในอีกเวลาหนึ่ง มักสามารถเขียนได้ดีกว่าเดิมเกือบทุกครั้ง ในแง่ของกรรมวิบาก เมื่อฝึกหาคำอธิบายให้เข้าใจง่ายมากเข้า กระทั่งเกิดกระแสความปรารถนาอันแท้จริง ที่จะถ่ายทอดความรู้ความเข้าใจของคุณเป็นวิทยาทานกับคนอื่น จิตจะเกิดความฉลาดทางภาษาขึ้นมาเอง และยิ่งวิทยาทานทำให้จิตคุณนุ่มนวลควรแก่งานมากขึ้นเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งเกิดความละเอียดอ่อน และสามารถขีดเขียนได้สละสลวยมากขึ้นเท่านั้น